เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการดูแลสุขภาพกันนะครับโดยวันนี้โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยได้จัดทำสื่อเผยแพร่ในเรื่องของอันตรายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้รังสี UVC ในการฆ่าเชื้อโรคนะครับ สำหรับรังสี UVC ก็คือรังสีอัลตราไวโอเลตชนิดหนึ่งซึ่งใช้ในการฆ่าเชื้อโรคได้เพราะรังสีมี UVC ดูดซับโดยโมเลกุลอินทรีย์รวมถึง DNA ในสถานการณ์โควิด -19 มีการนำมาใช้ในรูปแบบตู้และหลอดนะครับ ทีนี้อันตรายจากการใช้เนี่ยรังสี UVC จะมีอันตรายต่อผิวหนังก็คืออาจจะทำให้ผิวหนังอักเสบผิวไหม้ระคายเคืองในระยะยาวอาจเป็นมะเร็งผิวหนังได้นะครับอันตรายต่อดวงตาอาจทำให้กระจกตาอักเสบหากมองรังสี UVC ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำหากต้องสัมผัสกับรังสี UVC เนี่ยควรจะสวมแว่นตาป้องกันสวมเสื้อผ้าปกคลุมบริเวณผิวหนังที่ต้องสัมผัสสวมถุงมือปกป้องผิวบริเวณมือขณะเปิดใช้งานหลอด UVC รังสี UVC ไม่สามารถทะลุผ่านวัตถุเช่นกระจกผ้าไม้กระดาษวัสดุอลูมิเนียมและโลหะได้หากใช้ตู้ UVC เพื่อฆ่าเชื้อโรคจะต้องปิดฝาให้สนิทและเลือกอุปกรณ์ที่ปิดมิดชิดนะครับและนี่ก็คือ อันตรายจากการใช้ตู้และหลอด UVC ในการฆ่าเชื้อโรคนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารหรือเรียนรู้กันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ